ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องสิน พารวยทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาสรุปหาเลขเด่นบน โค้งสุดท้าย ประจำงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับสำหรับเลขบนเนาะครับเนาะชุดเต็มชุดแรก คลิปแรกเนาะครับ ก็ได้ลงไปแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาสรุป เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ มาสรุปใหม่ครับเพราะว่าเลข ตัวหนึ่งมันติดดับครับเลขเก้าติดดับ หวยสัญจร เขาก็บอกว่ามีเก้าเนาะครับเนาะแต่ว่า ผมก็เด่นไปสองหกเก้าเลยแหละครับเด่นไปสองหกเก้า แต่ว่ามันติดดับครับมันติดดับก็เลย ก็สิลงอีกคือเก่าแหละครับว่าแต่ว่าจะเอาเป็นตัวกันเนาะครับเนาะเอาเป็นตัวกัน ครับ ครับกลับมาเบิ่งกันเลยครับเป็นสุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกครับ มาเบิ่งคลิปที่สองกันเลยครับ สรุป สรุปบน สรุปบน โค้งสุดท้ายนะครับ ครับ จำว่าวันที่หนึ่ง มิถุนายนเดือนหกนะครับพศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ ครับ วันที่หนึ่งนะครับเนาะ คิดไปคิดมา ขีดไต่จังหน่อยครับ อันนี้จุดสีแดงกับพี่ นะครับ เด่นบนครับ เด่น อ่าเด่น ศูนย์ หก เก้าครับ เด่นบนศูนย์หกเก้าครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับเด่นศูนย์กับหก ครับ วิ่งหกครับ ศูนย์กับหกวิ่งหก เด่นหลักสิบครับ เด่นสิบ หนึ่ง หก แปดครับ เด่นหลักสิบ หนึ่งหกแปดครับ หลักสิบตัดลงไปอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเลขห้าครับติดดับครับ คลิปแรก หลักสิบก็จะมีเลขห้านำแต่ว่า เลขห้าติดดับติดดับครับ แต่ว่ามันจะดับอยู่หรือบ่ครับแต่ว่าแค่ไปตามสูตรเนาะครับเนาะ เด่นหน่วยครับ ขอไปครับ เด่นหน่วยศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดครับ ศูนย์หนึ่ง หก เจ็ด แปดครับ ศูนย์หนึ่งหกเจ็ดแปดครับ เด่นที่เด็ก หนึ่งกับเลขหกนะครับ เด่นที่เลขหกครับหลักสิบ จับคู่แปดคู่ครับ จับคู่ใหม่ด้วยครับเพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยมันเลยปรับใหม่ครับก็เลยต้องจับคู่ใหม่เนาะครับเนาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง แปดหนึ่งครับ ครับ <coughs> การเอาเลขแต้มมาตัดนะครับสำหรับเลขแต้มก็มี เอาเลขแต้ม เลขแต้มนะครับแต้มก็จะมีหลายตัวอยู่ แต้มครับ หนึ่งสองหกแปดเก้าหนึ่งสองหก แปดเก้า หนึ่งสองหกแปดเก้า สี่ห้าสามครับ สี่ห้า สามครับ หนึ่งศูนย์แต้มหนึ่งครับ เบิ่งไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้โค้งสุดท้าย สรุปให้สุดสุดท้ายสิเหลืออยู่สองคู่ครับ หนึ่งหนึ่งแต้มสองครับ หนึ่งหกแต้มเจ็ดแต้มเจ็ดบ่มีครับ หนึ่งเจ็ด แต้มแปดครับ เป็นสุดเด่นนะครับ หนึ่งแปดแต้มเก้าครับ ที่ผมไว้เป็นสุดเด่นซื้อตรงซื้อตรงเลยนะครับสุดเด่นตรง หกศูนย์แต้มหก หกศูนย์แต้มหกครับ หกหนึ่งแต้มเจ็ด แปดหนึ่งแต้มเก้าครับ ครับ หนึ่งหกหกหนึ่งโมเดลครับบ่เข้าแต้มแต่ว่ากระจัดมาให้เป็นสุดเด่นคือเก่าครับ สุดเด่นครับ สุดเด่นกับเช้า หาเลขเด่นศูนย์หกเก้ามาตัดครับ เอา เอาตัดแต่เฉพาะที่เขาแต้มนะครับเนาะ เด่น เด่นครับ เลข ศูนย์ ศูนย์หกเก้ามาตัดครับศูนย์กับที่มีหนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งบติด หนึ่งหกบ่เขาแต้มหนึ่งเจ็ดบ่ติดครับหนึ่งแปดบ่ติดหกศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งบ่ติดศูนย์หกเก้าครับ เด่นอยู่สองคู่ครับ ลองไปเสี่ยงโซ่เพิ่งได้ครับ เด่นอยู่สองคู่ครับ แต่ว่าเลขสัญจรเนาะครับเนาะ มันก็เสี่ยง แต่ว่าผมก็ที่ เสี่ยงแค่นี้แหละครับเป็นเป็นหวยสัญจรเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็สนหรอกมันเสี่ยงแค่สองคู่นี่แหละครับตามสูตรนี่นะครับ ผมยังไม่เคยเอามาตัดจะเกลือเลยครับเดี๋ยว ผมตัดอยู่แต่ว่าตัดสื่อบ่ได้เอาลงคลิปครับอยากมัน มันก็เลยลดเรื่อยๆเพราะว่าผมบ่กล้าลงคลิปอยากมัน มันตัดออกหลายนะครับมันเหลือหน่อยสุด แต่ว่าสิกันไว้คู่นึงคือเก่าแล้วครับ เพื่อเพื่อเรียกเก่า ดับเบิลยู นาะครับเนาะ กันไว้หกเก่าตัวเดียวครับเพื่อเรียกเพื่อว่าเก่า ดับเบิลยู คลิปแรกก็เด่นหกเก่าแล้วครับแต่ว่าได้หนีมาเด่น หนึ่งศูนย์ กับหกศูนย์ครับแต่ว่ามี เลขสามตัวครับ ถ้าสมมติว่าเลข สองตัวนี่เขาเนาะครับเนาะเลขสามตัวก็จะมี สอง หก ศูนย์ครับ สองหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ครับ เป็นชุด สามตัวนะครับ สามตัวตรง ลองเสี่ยงเบิ่งตัวละห้าบาทก็ได้ห้าพันครับบาทละพันเนาะครับเนาะ อยู่ในอัน เลขอ่าอยู่ในอัน เว็บเนาะครับเนาะก็ขายตัวละพันบาทละพันนี่ครับ มันจะขีดอ้อมก่อนเนาะครับเนาะ ขีดอ้อมไปก่อน เฉพาะจุด ขีดอ้อมไว้เนาะครับนี่ เป็นจุดเด่นที่จะไปลงทุนเนาะครับเนาะมีอยู่สองคู่ครับ หนึ่งศูนย์กับหกศูนย์ครับ นี่หนึ่งศูนย์กับหกศูนย์ตัวนี้ครับ อ่าเลขเด่นเลขดังกับ กระซื้อไปเนาะครับเนาะแต่ว่าเลขตอนนี้ก็กันไว้เนาะครับเพื่อเลขสูตรมันเข้ากับเขากัน ก็มีโสมีลาภครับ ครับสำหรับเลขเด่นบนสรุปโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นหลักเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นศูนย์หกเก้าครับเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นศูนย์กับหกวิ่งหกตัวเดียวครับ วิ่งหกตัวเดียว ส่วนเลขหลักสิบเนาะครับเนาะหลักสิบก็มีหนึ่งหกแปดครับเด่นหนึ่งหกแปด อ่าหลักหน่วยเนาะครับเนาะหลักหน่วยก็เด่นศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปดครับ จับคู่แปดคู่ครับมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หก อ่าหกศูนย์ หกหนึ่ง แปดหนึ่งครับกันไว้คู่เดียวคือ หกเก้าครับอันนี้เป็นกันเนาะครับ กัน เพื่อรับโบยูครับ กันครับเพื่อรับโบยู สำหรับเลขแต้มเนาะครับเนาะมีหนึ่ง สอง หก แปด เก้า สี่ ห้า สามครับ หนึ่ง สอง หก แปด เก้า สี่ ห้า สามเป็นเลขแต้มเนาะครับเนาะสุดเด่นสุดเน้นสุดพันธงครับมีหนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เลขสามตัวมีสอง หก ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ครับครับสำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเออครับฝากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะจงพิจารณาญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะ ครับกับ ขอความเมตตาเนาะครับเนาะจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์หรือว่าเบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนทางช่อง อ่า ของอ่าทางช่องสินพารวยนำเนาะครับเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ